หลายๆคนนะผมเชื่อว่ายังต้องจอดรถไว้กลางแดดไม่ว่าจะเป็นการจอดไว้หน้าบ้านหรือไปข้างนอกไปเที่ยวไปวัดไปอะไรก็ตามต้องไปจอดกลางแดดแต่ถ้าเลวร้ายสุดๆคือรถที่ไม่ได้ใช้และก็ไปจอดไว้กลางแดดอันนั้นเลวร้ายมากๆนะทำไมนะครับถึงไม่ควรจอดรถทิ้งไว้กลางแดดเป็นเวลานานๆตามมาดูกันครับ อย่างแรกเลยผมก็คงให้เป็นเรื่องของสีแล้วกันประเทศอื่นอ่ะไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ประเทศไทยมีกี่ฤดูครับ สามฤดูใช่ไหมฤดูที่หนึ่งฤดูร้อนฤดูที่สองโคตรร้อนฤดูที่สามร้อนโคตรโคตรก็คือไม่มีฤดูไหนที่มันจะเย็นเลยเพราะฉะนั้นไอ้พวกสีพวกนี้มันจะมีการเคลือบไว้นะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเป็นชั้นสีแล้วก็เป็นแลกเกอร์เคลือบใช่ไหมพอโดนความร้อนมากๆเกิดเรื่องอะไรครับลอกถูกต้องลอกเป็นยังไงรู้ไหมตามมาดูดิ นี่เป็นรถ case study ของเพื่อน ตากล้องผม ดูนี่ไอ้ที่เห็นปะตรงนี้คือชั้นสี ไอ้นี่คือที่สีหลุด มันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะเดี๋ยวหาว่าชนมาดูข้างหลัง ไอ้นี่คือชั้นสีสีเงินนะ นี่คือสีหลุด เห็นปะนี่คือสีหลุด เอาเงี้ยคันนี้มันถูกจอดทิ้งมาสักพักแล้ว อ่ะแต่ว่าเคสเนี้ยผมบอกให้ว่าอันนี้จอดทิ้งเป็นปีนะครับโดนแดดเลียทุกวันเนาะมีเลวร้ายกว่าไม่เชื่อมาดูด้านหน้าฝากระโปรง นี่คือตัวอย่างของสี มันแทบจะไม่มีความเป็นสีหลงเหลืออยู่แล้วเนาะนั่นแหละถึงบอกว่าอย่าจอดรถทิ้งไว้กลางแดดนะครับผมอย่างที่สองนะแน่นอนอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนี่ ไฟหน้า ไฟหน้าใสๆอ่ะทุกคนก็รู้เนาะไฟหน้ารถต้องใสอันนี้มันอันนี้แทบไม่หลงเหลือความใสอยู่แล้วนะครับสภาพเหมือนแบบถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนของที่อยู่ใต้น้ำนานอ่ะแล้วเป็นตะไคร่ขึ้นแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เลวร้ายเนาะไม่ควรจอดทิ้งกลางแดดอย่างที่สามนะครับผมยางรถยนต์ เห็นไหมยางรถยนต์ เห็นไหม มันก็จะรั่วซึมเนาะออกไปตามความร้อนใช่ป่ะแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นดูยางมันแตกลายงาหมดแล้วเห็นป่ะ แตกลายงาหมดแล้วแทบไม่เหลือสภาพความเป็นยางพูดง่ายๆถ้าจะเอากลับมาใช้ใหม่นะเอาไปเปลี่ยนยางเถอะนะครับผมรถที่ไม่ได้ใช้ยางไม่ได้ใช้อ่ะคิดว่ายางไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เนี่ยโดนแดดทำให้เสียหายหมดแล้วนะครับผมเลวร้ายมากๆนะถ้าต้องจอดรถทิ้งไว้กลางแดดทำยังไงเนาะ เอาจริงวิธีดีที่สุดนะอย่าจอดกลางแดดไปจอดที่ร่มไม่ว่าจะเป็นหลังคาผ้าใบ อะไรก็ได้ต้นไม้ก็เสี่ยงใช่ไหมเพราะต้นไม้เดี๋ยวกิ่งไม้ใบไม้ยางไม้จอดทิ้งไว้ในร่มแบบผมยกตัวอย่างนะผ้าใบอย่างนั้นดีมาก นะครับผมนั่นเคสที่หนึ่งนะก็คือใช้ผ้าใบอะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดร่มเงาอย่างที่สองนะครับผมผ้าคลุมรถผ้าคลุมรถอ้าวมันก็ติดกับตัวรถไม่ร้อนหรอผ้าคลุมรถนะครับจะมีสารเคลือบด้านนอกเนาะหรือไม่ส่วนมากเขาจะทำเป็นสีเงินเพื่อสะท้อนความร้อนกลับไปนะก็ช่วยได้เยอะมากและที่สำคัญป้องกันขี้นกด้วยผลร้ายของขี้นกผมเคยทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับผมอย่างที่สามนะครับผมเอาจอดเข้าบ้านก็คือในร่มมาแหละจอดในบ้านก็ดีที่สุดแล้วกัน ก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เพราะว่าผมก็ได้นำตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะว่าจอดกลางแดดมีข้อเสียจริงๆข้อเสียเยอะมาก นี่คือเรายังไม่มีกุญแจนะ เพื่อที่จะไขเข้าไปดูสภาพภายในรถนะครับผม เพราะว่าอย่าลืมนะ รถของเราทำมาจากไฟเบอร์หรือพลาสติกทั้งคันนะ คอนโซลด้านใน ผมเชื่อว่าคอนโซลคันนี้ พูดตรงกรอบและเละมีรอยแตกไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่เห็นหลักฐาน แต่คิดว่าเป็นไปได้ขนาดข้างนอกยังเละขนาดนี้นะครับผม อย่าลืมก่อนจากกันช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ